ดาวเคราะห์ลอยอิสระกินสิ่งล้อมรอบตัวอย่างรวดเร็ว ความลับที่น่าตกใจของดาวเคราะห์นอกระบบ คุณคิดว่าดาวเคราะห์นอกระบบเป็นเพียงดวงดาวที่ลอยตัวอยู่ในความว่างเปล่าของจักรวาลหรือไม่ แต่ความจริงแล้ว มันอาจมีชีวิตชีวามากกว่าที่คุณคิด นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์ลอยอิสระดวงหนึ่ง ที่กำลังขยายเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยกลืนกินก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบตัวไป หกพัน ล้านเมตริกตันต่อวินาที และนี่คือสิ่งที่น่าตกใจ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่าและอยู่ห่างจากโลกไป หกร้อยยี่สิบ ปีแสง แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ การศึกษาดาวเคราะห์นี้ที่ได้รับชื่อว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ในกลุ่มดาวคามิเลนในซีกโลกใต้ ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการกำเนิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระมากขึ้น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับนักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ใดๆ แต่กำลังขยายเติบโตด้วยการดูดซับสารอาหารจากรอบตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในดาวเคราะห์ประเภทนี้ แล้วมันกินอะไรบ้าง ดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก กลืนกินก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบตัวไป หกพัน ล้านเมตริกตันต่อวินาที ซึ่งเป็นปริมาณที่มหาศาล นักวิทยาศาสตร์คาดว่าดาวเคราะห์ดวงนี้อาจเกิดจากกลุ่มก๊าซที่สลายเหมือนดาวฤกษ์และกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วจนเกิดเป็นดาวเคราะห์ลอยอิสระ แต่ที่น่าสนใจคือดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้เติบโตอย่างสม่ำเสมอ ในเดือนมิถุนายนนักวิทยาศาสตร์พบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเอง และสร้างกระแสสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในดาวเคราะห์ประเภทนี้ แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากนี้ การศึกษาดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการกำเนิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระมากขึ้นนักวิทยาศาสตร์ยังคงติดตามผลการสังเกตการเพื่อหาคำตอบสำหรับคำถามหลายประการเช่นดาวเคราะห์ดวงนี้จะเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ไปได้นานแค่ไหน และมันกินสิ่งล้อมรอบตัวไปได้มากแค่ไหน คุณคิดว่าดาวเคราะห์ลอยอิสระเหล่านี้จะมีชีวิตอยู่บ้างหรือไม่ และมันจะส่งผลต่อเราในอนาคตอย่างไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้